Hey, the the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How, how come all this conversation, me, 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 me? How come all your ladies, they want me, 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 me?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็คืออยู่บ้านกันยาวๆเลยเนาะ เรามาดูแลตัวเองกันดีกว่านะคะ การที่เราได้อยู่บ้านมากขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยมีเวลาให้ตัวเองพักผ่อนมากขึ้นนะคะ นอกจากอยู่บ้านแล้วเนี่ยได้พักผ่อนได้ดูแลผิวดูแลผมมากขึ้นอะไรต่างๆนะคะ มี่ก็เลยเจอตัวช่วยมานะคะทำให้ผมของเราสวยนั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนจะรู้ว่ามี่ก็ตัดผมสั้นแล้วก็กัดสีใช่ไหมคะ ซึ่งพังมากๆแล้วก็ฟูมากๆไม่กล้าปล่อยผมสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็นได้จากคลิปก่อนๆเลยนะคะ ว่าไม่ค่อยได้ปล่อยผมเลยเพราะว่าหัวฟูนะคะแล้วก็เซ็ตยากมากๆ แล้วทีเนี้ยเหมือนกับมี่ก็พยายามใช้ครีมนงครีมนวดต่างๆอะไรที่บำรุงให้ผมนิ่มหรือว่าผมอยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังช่วยได้ไม่สุดนะคะ จนมี่มาเจอตัวนี้ตอนช่วงกักตัวช่วงนี้เนี่ยแหละ คือมันแบบเปิดโลกมี่มากอะเดี๋ยวมี่จะมาแนะนำให้ฟังกันนะคะ เอาจริงๆคลิปเนี้ยทางแบรนด์เป็นคนส่งมาให้นะคะ คือมันดีมากจริงๆ อยากจะให้ทุกคนรู้จักเจ้าตัวนี้นะคะ
นี่ก็คือหมวกฟอยล์โยเกิร์ต LESASHA นั่นเอง
เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะ นี่ข้างในหน้าตาเขาจะเป็นซองแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นซองอย่างนี้ นี่เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสก์นะคะบำรุงผมสูตรใหม่นะคะ ที่วางขายในเซเว่นแล้วของ LESASHA นะ เป็นนวัตกรรมของคนรักผมนะคะ ที่นำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะทุกคน ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยพอใช้แล้วนะคะ แทบจะไม่อยากออกไปทำผมที่ร้านเลย แล้วก็ไม่ต้องทำทรีทเมนต์อะไรต่างๆ ให้มันมากมายเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยร้านทำผมก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำเคมีไม่ได้ ยุ่งยากในการแบบออกไปข้างนอกมาก ก็คืออยู่บ้านกันยาวๆของจริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาหาวิธีการสปาผมนะคะทำผมของเราเนี่ยให้มันเหมือนออกจากร้านเลยดีกว่า ก็คือใช้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ อันนี้มิก็ไปสระผมมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เช็ดผมให้หมาด พอผมเราหมาดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้กัน hair mask ของ LESASHA นะคะติดีนออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นหมวกฟลอยด์ก้าวมาแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเนื้อครีมข้างใน มีเนื้อครีมนะคะ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมข้างในนะคะ เก็บผมหน่อยนะคะ แล้วก็สวมลงไปเลยนะคะ เอาด้านสติกเกอร์เนี่ยไว้ข้างหน้า แล้วก็เก็บไรผมนะคะ พอเราเก็บผมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาแกะสติกเกอร์ตรงนี้กันนะ ลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะคะ แล้วเราก็จับทรงให้มันกระชับกับศีรษะเรานะคะ แล้วก็คาดไปอย่างนี้เลยตึ๊บตะแดบ แล้วก็มีความนวดนิดนึงเพื่อให้ทรีทเมนต์เนี่ยโดนผมเรานะคะ พอนวดเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะทุกคน สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยเนาะ พอครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ มี่ก็จะไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ มี่จะขึ้นรูปให้ดูก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสุขภาพผมมี่คือแย่มาก ทั้งทำสีผมแห้งแตกปลายนะคะ แล้วก็แบบพังมากฟูมากเซ็ตตัวไม่อยู่เลยนะคะ แต่นี่คือเมื่อคืนมี่ใช้แค่เป่าเลยไม่หนีบไม่อะไรเลยนะคะ เพราะมี่ไม่มีที่หนีบผมนะที่บ้านแล้วก็ไม่มีที่ทำลอนด้วย คือมันเงาแล้วมันก็แบบเป็นทรงมากๆอ่ะอ่ะนี่ให้ดูกันแบบเทียบกันไปเลยนะว่ารูปก่อนหน้านี้กับผมตอนนี้คือมันแบบสุขภาพมันดูต่างกันมากอะทุกคนทุกคนดูผมใกล้ๆสวยมากเงางามมากทุกคนเห็นปะขนาดทำสีอันเนี้ยก็ทำสีมาเห็นปะแต่ว่ามันเงางามมากทุกคน ผมมี่ก็คือกล้าปล่อยมากขึ้นนะคะ ก็คือรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ฟูเหมือนแต่ก่อนนะแล้วก็พอใช้ไปสักพักเนี่ยก็รู้สึกว่ามันช่วยเรื่องผมแตกปลายนะคะ พวกสุขภาพผมแห้งอะไรเงี้ยเหมือนมันช่วยฟื้นฟูผมให้กลับมาแบบมีสุขภาพอีกรอบนึงเนี่ยเงาเว็บเลย ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยมีคิดว่าการบำรุงผมทรีทเมนต์ผมมาสก์ผมเองที่บ้านเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี่ก็รู้จักแต่ product ที่มันแบบต้องควักมาหมักหัวต้องพักไว้หรือว่าต้องแบบทิ้งไว้นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีรู้สึกแค่ว่ามันไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตเราอะพอเราหมักไว้ใช่ไหมเราก็จะไปทำอย่างอื่น แล้วมันก็จะเลอะมันก็จะเหงื่อออกมันก็จะหยดหรือว่ามันจะเลอะเสื้อผ้าเรานะคะ ก็เลยคิดว่ามันยุ่งยากมากๆ ก็คือตั้งแต่มาเจอเจ้าหมวกฟอยล์LESASHA ตัวนี้เนี่ยมีรู้สึกว่าการหมักผมง่ายขึ้นมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแบบพอหมักแล้วกลัวหกกลัวอะไรอยู่แต่ในห้องน้ำนะคะ ก็คือเราไปทำอย่างอื่นได้เลย เรามาพูดถึงสรรพคุณของน้องหมวกฟอยล์ตัวนี้ดีกว่า แน่นอนนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสูตรโยเกิร์ตเนาะดังนั้นเนี่ยก็มีสารสกัดจากโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็พวก oil ธรรมชาติทำให้ดูมีสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเจ้าโยเกิร์ตตัวนี้นะคะ ยังช่วยทำให้ผมเงานะคะ ดูมีน้ำหนักจัดทรงง่าย ผมไม่ชี้ฟูเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วก็จากที่ผมแตกปลายเนี่ยเห็นไหมเงาถึงปลายเลยนะ มีบอกเลยว่ามันเซ็ตผมง่ายขึ้นมากจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมีเป็นคนเป่าผมเฉยๆใช่ไหมพอเป่าแล้วเนี่ยผมมี่เป็นคนอยากโศกนะคะ แล้วมันก็จะมีความหยิกๆตรงนี้คือมันแบบแย่มากแต่ตอนเนี้ยเนี่ยทุกคนมันแค่เป่าผมอะเจ้าตัวหมวกฟลอยตัวนี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีผ้าห่มอวกาศนั่นเองอ่างงละสิว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ตอนเราใช้เนี่ยเขาจะควบคุมอุณหภูมินะคะ ตอนบำรุงผมนะ แล้วก็สามารถใช้ได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากๆเลยนั่นเอง นอกจากจะบำรุงและแก้ปัญหาตรงจุดแล้วเนี่ยยังพกพาไปไหนสะดวกแล้วก็แกะใช้งานง่ายมากๆ แน่นอนนะคะว่าเห็นได้ชัดมากว่าหัวเนี่ยหายฟูมากขึ้นนะคะ ตอนก่อนหน้านี้ก็คือเป็นอีเพิงนะคะ ผมแห้งแตกมาก แต่ตอนนี้ก็คือผมเงานะคะ แล้วก็จัดทรงง่าย นอกจากนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาผมมันนะคะ ผมฟีบต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีกลิ่นหอมนะคะ ติดทนยาวนานเหมือนยกซาลอนมาไว้ที่บ้านเลยค่ะอ่าถ้าทุกคนถามว่าควรใช้บ่อยแค่ไหนนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีแนะนำให้ใช้อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นนะคะ และอีกอย่างก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยหาซื้อง่ายมากๆนะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เพียงแค่ เจ็ ดสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนมันถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคากับผลที่ได้แน่นอนนะคะ ในเมื่อเรามีเวลาดูแลตัวเองที่บ้านเยอะขนาดนี้นะคะ เราก็ดูแลตั้งแต่ผิวหัวจรดเท้าผมต่างๆนะคะ เราก็ดูแลให้หมดเลย พอวันหนึ่งที่เราแบบได้ออกไปข้างนอกได้เจอคนแล้วอ่ะเขาก็จะแบบหูผมสวยขึ้นเยอะเลย ผิวสวยขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาให้เขาตะลึงไปเลยนะคะ เอาให้เขารู้ว่าเราเนี่ยอยู่บ้านเราได้ดูแลตัวเองรักตัวเองมากจริงๆเนาะ ก็นี่แหละค่ะ มีพูดจากใจจริงๆว่ามีใช้นะคะ แล้วก็มันช่วยทำให้ผมมี่เนี่ยดูมีน้ำหนักมากจริงๆนะ ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อตามได้เลยนะ ใครเคยใช้แล้วนะคะ ก็ฝากเมนใต้คลิปนี้หน่อยนะ จะได้เอาไว้คุยกันนะคะ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วย ถ้ามีอะไรดีๆจะมาแนะนำให้ฟังอีกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย